เราเชื่อว่าความสุขของทุกคนในงานเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอยากให้เขาอยู่กับฝนแล้วสบายใจ แล้วก็ฝนอยากให้ทีมเราเนี่ยเป็นที่พึ่งเป็นความสุข แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบ่าวสาวได้จริงๆฝนคิดว่าแต่ละงานเนี่ยมี detail ที่แบบไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางคู่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนึงนะคะ กับบางคู่ก็อาจจะมีความสำคัญอีกแบบนึงหรือว่ามี detail บางอย่างที่แบบไม่เหมือนกันเลยค่ะ สิ่งงานแต่งอ่ะมันคือเรื่องของพิธีการส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งสำคัญของวันแต่งงานก็คือบรรยากาศในงานนะคะ ที่เราอยากจะให้บ่าวสาวเนี่ยเก็บเกี่ยวความรัก ความอบอุ่น ความสุขไปให้ได้มากที่สุดนะคะ วันนั้นน่ะทีมฝนและฝนเองนะคะ ก็จะเน้นย้ำถึงบรรยากาศในงานค่ะ เราไม่อยากให้ใครสักคนรู้สึกว่าเขาหลุดออกไป แบบอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวันพิเศษของบ่าวสาวจริงๆ เพราะฉะนั้นบ่าวสาวอาจจะไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นยังไง เขาจะเคว้งคว้างไหม เขาจะรู้ไหมว่าเขาต้องทำอะไร ทีมฝนทุกคนนะคะจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ผู้ใหญ่นะคะ รู้สึกมีความสุขไปกับวันพิเศษวันสำคัญของบ่าวสาวจริงๆนะคะ รวมถึงสิ่งสำคัญของทีมฝนก็คือทีมงานทุกคนนะคะ จะมีความสุภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมบุคลิกการแต่งกายที่เรียบร้อยนะคะ ทีมงานทีมฝนดุไหม <laughs> บอกเลยไม่ดุนะคะเลยทีมงานฝนใจดีมากแล้วก็แบบเป็นมิตรนะคะ เข้าถึงง่ายพูดคุยพูดเล่นได้ทุกคนเนี่ยก็คือเป็นเหมือนนักสร้างบรรยากาศแล้วรวมถึงบ่าวสาวเองอ่ะก็ไม่อยากให้กังวลอะไรแล้ว ทุกๆครั้งฝนจะพูดกับบ่าวสาวเสมอว่า ฝนอยากให้เขามีความสุข ฝนอยากให้เขาอยู่กับฝนแล้วสบายใจ แล้วก็ฝนอยากให้ทีมเราเนี่ยเป็นที่พึ่ง เป็นความสุข แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบ่าวสาวได้จริงๆสำหรับฝนแล้วอ่ะทุกคู่บ่าวสาวอ่ะคือเหมือนพี่น้อง คือครอบครัวแล้วก็ฝนรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เวลาเราไปทำงานนะคะ ความตั้งใจของทีมเราคือเราอยากให้บ่าวสาวมีความสุข พ่อแม่มีความสุขญาติญาติมีความสุข และทีมเราเองก็ต้องมีความสุขด้วยเหมือนกันนะคะ